อ่าวันนี้มากันอีกแล้ว มาดู รูปปั๊ม หลวงพ่อเงินนะครับ สร้าง ปลุกเสกสองวาระนะครับ ปีพศสองห้าหนึ่งสี่กับหนึ่งห้านะครับ หลวงพ่อเงินเนื้อพิมพ์อัปปาก้านะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ครับเขาเรียกว่าพิมพ์คอแอลนะครับ มีเนื้อชุบกระไหล นิกเกิลนะครับเพื่อความเงาความ เป็นดู ให้เป็นดูระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ ใต้ใต้คางท่านก็จะมีรอยขีดนะครับ ตรงใต้คางจะมีรอยขีดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์คอแอล ปลุกเสกสองวาระที่ วัดสุทัศน์ กับ วัดนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ แล้วก็มาดูโค้ด ตัวอุดนะฮะจะต้องเป็นทองเหลืองเท่านั้นนะครับ เป็นทองเหลือง อุด คมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นปีพศ หนึ่งสี่กับหนึ่งห้านะครับ ตัดแต่งเจียตะไบเป็นวงกลม นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยม พิมพ์หนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ พุทธคุณก็เด่นในทางแคล้วคลาดนะครับคงกระพันนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายก็เป็นเลิศนะครับ พิมพ์นิยม พิมพ์คอแอลนะครับด้านหลังก็จะปั๊มเป็น ชื่อ หลวงพ่อเงินนะครับ เรามาดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองก็จะเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับ พิมพ์คอแอลนะครับ นั่งขัดสมาธินะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับชุบ แต่งด้วยนิกเกิลนะครับเพื่อให้มีความเงานะครับ นิกเกิลตัวชุบตัวนี้นะครับถ้า เราปล่อยไว้นะครับ มันก็จะเลือนหายนะครับมันก็จะจางไปนะครับ ก็จะแลเห็นเป็นผิวนิกเกิล ล้วนๆอยู่ด้านในนะครับ เขาเรียกพิมพ์คอแอลนะครับอันนี้นะครับ อุด ด้วย ทองเหลืองเหมือนกันนะครับเป็นเป็นลักษณะทรงกลมเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็จะ ตอก หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ บางองค์ก็ชัดบางองค์ก็ไม่ชัดนะครับแล้วแต่น้ำหนักที่ที่ตัวตอกตีลงมานะครับ เป็นลักษณะเลขไทยนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้า เป็นพิธีดีนะครับ ปลุกเสกที่วัดสุทัศน์ก่อนนะครับ แล้วหลวงพ่อเจ้าวาด ก็ ไปปลุกเสกที่วัดบางคลานอีกวาระหนึ่งนะครับ องค์ที่สามก็จะเหมือนกันนะครับ นะครับ แม่พิมพ์จะมีความคมนะครับ จะมีความเงาของ งานชุบกระไหลนะครับ ชุบนิกเกิลให้เพื่อให้มีความเงานะครับ ด้านหลังก็ด้านด้านท้ายก็จะมีตัวอุดทองเหลืองเหมือนกันนะครับ จะตีเลขโค้ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าก็จะมีความเงานะครับอันนี้นะครับ เป็นพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับปีหนึ่งสี่หนึ่งห้าเนื้ออัลปาก้า คอแอลนะครับ ทางเราก็มีความยินดีที่จะ นำเสนอนะครับ เพื่อได้ศึกษาได้เปรียบเทียบกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกด เป็นกำลังใจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับขอบคุณครับอ่าเราก็มาดู กันให้ชัดเจนอีกทีนะฮะ หลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ ปลุกเสกสองวาระนะครับดูกันใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีเส้นเส้นคอนะครับ พิมพ์คอแอลนะครับ เรา แล้วตรงเส้นลูกตาก็จะมีเส้น เส้นตรงหัวตานะครับอันนี้นะครับ ก็จะมีเป็นขีดนะครับ ดูด้านท้าย นี่ ดูด้านท้ายนะครับ ก็ตอกเป็นตัว ตัวเลขภาษาไทยนะครับ แล้วก็อุดด้วยทองเหลือง นะ ก็จะเห็น รอยตะไบตัด นะครับเห็นเป็นเลขไทยนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าพิธีสองวาระนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับฟ้าใหม่อมูเลตด้วยครับขอบคุณ